สวัสดีค่ะ วันนี้แอดพามาดูความแสบสันของมินเนี่ยนลิซ่าบ้างดีกว่านะคะ ฉายานี้ค่ะได้ไปทั่วโลกอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ใส่เสื้อด้านในสีเหลืองแล้วก็ข้างนอกเป็นเอี๊ยมยีนตลักตลักนะคะ เป็นมินเนี่ยนเลยอ๋อเนี่ย แอดจะลงเสียงเป็นภาษามินเนี่ยนนะคะ หรือเปล่านะ หรือตัวอะไรบอกทีนะคะ วันนี้ก็เลยแบบอ่ะยังเป็นวันหยุดสบายๆนะ ไม่ได้อยากทำอะไรที่แบบเข้มมากนะคะ ระหว่างรอน้องขยับค่ะ พามาดูภาพนี้ภาพในตำนานน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งเต้าของเราเนี่ยหลอกให้สามสาวยิ้มกริ่มเลยทีเดียวละค่ะ เคยไหมทุกคนเคยทำแบบนี้กับเพื่อนหรือเปล่าพูดเลยว่าเคยนะคะ หรือบางทีเราก็ไม่ได้ทำแต่กล้องเราเนี่ยมันดันเปิดเป็นแบบว่ากล้องหน้าอยู่อะไรแบบนี้พอเปิดมาปุ๊บมันก็เลยเห็นหน้าตัวเองแบบนี้ละค่ะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเต้าตั้งใจแกล้งหรือเปล่านะคะ ให้ออนนี่ทั้งหลายยิ้มหวานนะ แต่กำลังถ่ายรูปตัวเองอยู่นะคะ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่กิฟจิตสัมผัสรู้สึกได้ก็คือ เอ๊ะ เหมือนออนนี่จีซูจะรู้ตัวนะคะทุกคน ใช่ไหม เหมือนรู้ว่าโดนแกล้งโดนแกงอยู่หรือเปล่านะ พี่เขานี่ไวตลอด คือเป็นคนที่ไหวพริบดีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ อาจจะเอะใจว่า เอ๊ะ เสือฤทธิ์นี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เลยเป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะ เดาว่าน่าจะตอนที่สาวๆยังเป็นเด็กฝึกไหมทุกคน หรือว่าเป็นอัลบั้มไหนแล้วนะ บอกให้ฟังนิดนึงนะคะ แต่บรรยากาศนี่น่าจะเป็นห้องฝึกที่ YG อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าการใช้เวลาด้วยกันวันหนึ่งเป็น 10 ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะมีโมเมนต์อะไรอยู่เสมอแหละเนาะ นอกจากมันเหนื่อยด้วยกันแล้วนี่นะ ก็ยังต้องต่อสู้ด้วยกันมานะคะ แล้วก็นี่แหละความฮานะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยน้องลิศก็ให้สัมภาษณ์ด้วย ถ้าจำไม่ผิดคือ Harper Bazaar ไหมนะ ที่น้องบอกว่าน้องก็จะไม่หงอยไม่เหงาไม่เศร้า เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่น้องแบบพลังลดอะ แบบ power off เนี่ยนะ ทั้งทีมจะลดไปด้วยนะคะ น้องก็เลยจะต้องแบบอ๋อล่าเริงสม่ำเสมอ เพื่อให้เป็นเหมือน power bank ของทั้งทีมค่ะ ให้ได้ชาร์จพลังกันนะคะ ถ้าลิซ่าสนุกค่ะเข้าไปชวนคุยเนี่ย อะไรที่มันหม่นหมองเนี่ยมันก็เหมือนฟ้าเปิดนะ มีสายรุ้งฟิบฟับเลยทีเดียวนะจ๊ะ นี่แหละค่ะก็เลยเอามาเล่ากันนะ กับอีกหนึ่งภาพความประทับใจแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดแอดไปเจอภาพอะไรน่ารักน่ารักยียวนกวนใจแบบนี้จะเอามาเล่าอีกนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีใครมีภาพตอนไหนยังไงที่ประทับใจนะ อาจจะมีเป็นลิงก์นะหน้าเพจนะคะ ส่งแปะมาได้นะ แล้วเดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังกันเนาะเป็นความน่ารักน่ารักของเต้าลิสและผองเพื่อนนะคะ อันนั้นมันแก๊งหมีภูหรือเปล่า ตอนนี้เป็นแก๊งมินเนี่ยนไปแล้วนะตัวเอง น่ายักจังเลยนะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอให้เป็นอีกวันหยุดที่ดี Happy Vacation ของทุกคนนะคะ อยู่ที่ไหนระวังตัวด้วย แล้วก็เพื่อความ safe safe ถ้าไปเที่ยวมาเจอคนเยอะก่อนกลับเข้าบ้าน มีแบบว่าผู้สูงวัยมีเด็กเล็ก ทุกคนก็ตรวจ ATK สักหน่อยนะคะ เพื่อความปลอดภัย แต่จริงๆเหมือนแบบมันต้องคอยตรวจไปตลอดอะช่วงระยะ 3 วัน 7 วันแรกอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเรารู้สึกไม่มั่นใจนะคะช่วงนี้กลายเป็นเพจกรมสุขภาพจิตไปด้วยนะคะ เตือนทุกคนตลอดเวลาเพราะแอดก็หลอนอยู่นะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนสำหรับลิซ่ามินเนียนไปแล้ว สวัสดีค่ะ